ในคัมภีร์ก็จะมีการกล่าวถึงว่ากัลยาณมิตรหรืออาจารย์ผู้ให้กรรมฐานนั้นก็ควรจะมีคุณสมบัติอย่างที่เรียกว่ากัลยาณมิตรธรรมเจ็ดประการ ซึ่งเรียนรู้ไว้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องจำ ท่านบอกว่ากัลยาณมิตรนั้น จะมีลักษณะหรือคุณสมบัติคือหนึ่งก็ปิโยเป็นที่รัก มีลักษณะที่ทำให้สบายใจชวนให้เข้าหา แล้วก็สองครุก็เป็นที่เคารพ มีความหนักแน่นมีความประพฤติที่น่าไว้วางใจทำให้ เราเคารพและเกิดความอุ่นใจ แล้วก็สามภาวนีโยเป็นที่เจริญใจ คือเป็นที่น่ายกย่องควรเอาอย่างได้เรานึกถึงด้วยความภาคภูมิใจสบายใจ ต่อไปข้อที่สี่ก็วัตตาเป็นผู้ที่พูดเป็น คือสามารถชี้แจง อธิบายข้อสงสัยของเราได้หรือว่าอธิบายหลักการสำคัญสำคัญให้เราเข้าใจทำสิ่งที่ยากให้ง่ายเป็นต้น ต่อไปก็ข้อที่ห้าก็วัจนคโมเป็นผู้อดทนต่อถ้อยคำ เราจะซักจะถามอะไรต่างๆท่านก็อดทนพยายามรับฟังเราด้วยดีรู้จักฟังเป็น แล้วก็จะได้เอามาประกอบกับการพูดเป็นนั้นทำให้อธิบายชี้แจงได้ผล แล้วก็ทำให้ท่านแก้ไขปัญหาของเรานี้ได้สำเร็จด้วยดี และต่อไปก็ข้อที่หกก็บอกว่าคัมภีรัญจกถังกัตตา เป็นผู้ที่พูดจาแถลงเรื่องราวที่ลึกซึ้งได้เพราะว่าหลักธรรมในพุทธศาสนานั้นก็เป็นเรื่องที่มีความลึกซึ้งไปตามลำดับ นี้ในบางกรณีก็จำเป็นที่จะให้เกิดความก้าวหน้าในการปฏิบัติก็ต้องมีการอธิบายเรื่องที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปนำเรื่องลึกซึ้งมากล่าวมาชี้แจง ท่านก็มีความสามารถในการชี้แจงเรื่องยากให้เข้าใจอะไรต่างๆนำเรื่องที่ลึกซึ้งมาพูดให้เรารู้เรื่อง ให้เจริญก้าวหน้าในการศึกษาการปฏิบัติแล้วข้อสุดท้ายก็โนจัตถาเนนโยชเย ไม่ชักจูงไปในทางที่ เสียหายไม่เป็นประโยชน์นะเรื่องที่ไม่ควรจะ ทำไม่ควรปฏิบัตินอกลู่นอกทางทำให้เขวท่านก็ไม่กระทำไม่ชักจูงไป อันนี้ก็ นำพาเราไปในทางที่จะเจริญในธรรมงอกงามในธรรมยิ่งขึ้นไปหรือในการพัฒนาจิตใจพัฒนาปัญญา ตกลงว่านี่ก็เป็นคุณสมบัติของกัลยาณมิตรเรียกว่ากัลยาณมิตรธรรมเจ็ดประการก็เรียนรู้ไว้ก็เป็นหลักการ แล้วก็เป็น องค์ประกอบ สำหรับ เราจะได้ใช้ความคิดพิจารณาในการที่เลือกหาพระอาจารย์แต่ในกรณีที่ตกลงกันไปแล้ว อันนี้ก็เป็นความรู้ประกอบไว้ นี่ก็เป็นข้อเกี่ยวกับการเลือกหากัลยาณมิตรเมื่อได้กัลยาณมิตรแล้วเข้าหาท่าน ก็รับกรรมฐานจากท่านคือท่านก็จะบอก ข้อปฏิบัติสำหรับเราไปเจริญจิตภาวนาหรือปัญญาภาวนา หมายความว่าถ้าเป็นสมถกรรมฐาน ท่านก็จะบอกกรรมฐานให้ว่าให้เราปฏิบัติอันไหน ซึ่งถ้าตามหลักทีเดียวก็ ก็จะบอกกรรมฐานที่เหมาะกับจริต เพราะว่าผู้ที่จะเจริญสมาธินี้ จะเจริญได้ผลดีนั้นก็ต้องได้กรรมฐาน หรือสิ่งที่เอาไปกำหนด ซึ่งเหมาะกับพื้นนิสัยของตนเอง ถ้าหากว่ากรรมฐานหรือว่าสิ่งที่เป็นอารมณ์สำหรับกำหนดนั้น ตรงกันถูกกันกับพื้นนิสัยที่เรียกว่าจริตก็จะทำให้การปฏิบัติได้ผลดีเจริญก้าวหน้าได้รวดเร็ว นี้ถ้าหากว่าไม่ถูกกับจริตก็ทำให้การปฏิบัติอาจจะได้ผลช้าหรือไม่ค่อยได้ผล ก็เลยในโบราณประเพณีก็ถือกันมาว่าให้กรรมฐานที่เหมาะกับจริตกรรมฐานก็มีมากมายถึงสี่สิบข้อด้วยกัน อาจารย์ก็เลือกให้แต่นี้ในที่นี้ในเวลาปัจจุบันเราต้องยอมรับข้อแม้ว่า บางที สภาพแวดล้อมก็ตามหรือแม้แต่ตัวครูอาจารย์ก็ตามนี้ทำให้เป็นข้อจำกัดในการที่ว่าจะเลือกกรรมฐานที่เหมาะกับจริตไม่ได้ เชื่อพระอาจารย์ท่านก็ชำนาญมาเฉพาะกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่า กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหมวดใดหมวดหนึ่งท่านก็จะให้กรรมฐานได้แนะนำสอนได้เฉพาะในกรรมฐานที่ท่านถนัดเท่านั้นอันนี้ก็จำเป็นที่ว่าถ้าเราไปเลือกพระอาจารย์นั้นแล้วเราก็ต้องยอมรับกรรมฐานนั้นซึ่ง ถ้าพอดีถูกกับจริตของเรา ก็เราก็ได้ผลดีไปถ้าหากไม่ถูกกับจริตก็ได้ผลช้า อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมบางทีลูกศิษย์คนนี้ผู้ปฏิบัติคนนี้เข้าไปสำนักนี้อาจารย์นี้ได้ผลดี แต่ว่าอีกคนหนึ่งเข้าไปไม่ได้ผลดี และในทางเวลาเดียวกันนั่นแหละคนที่ไม่ได้ผลดีในสำนักนี้ไปที่อีกสำนักหนึ่งกลับได้ผลดีอันนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของ ความถูกจริตเป็นต้นซึ่งเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกัน เพราะนั้นก็การเข้าใจเรื่องนี้ไว้ก็เป็นประโยชน์ จริตนี้ก็พื้นจิตพื้นนิสัยของคนนี้ โดยหลักทั่วไปแล้วก็ถือเป็นแบ่งประเภทใหญ่ๆก็มีหกด้วยกัน คือราคะจริต ราคะจริตก็เป็นพวกที่รักสวยรักงามติดใจอะไรง่ายๆเห็นอะไรก็ ไปมองในแง่ของความสวยความงามจะเอาสวยเอางามสวยงามแล้วก็ติดอกติดใจถอนยาก อันนี้ก็เป็นเรื่องของราคะจริต ทีนี้สองก็พวกโทสะจริตโทสะจริตก็เป็นพวกที่ หงุดหงิดขัดใจง่ายเห็นอะไรแต่อะไรนิดๆหน่อยๆที่ไม่ถูกใจ ก็มักกระทบใจเกิดความโกรธเกิดความหงุดหงิดใจร้อนผุนผันหุนหัน อันนี้ก็เป็นลักษณะคนอีกแบบหนึ่งทำอะไรก็เร็ว แล้วก็ สาม ก็โมหะจริต คือผู้ที่ มีลักษณะพื้นจิตใจในแบบที่หลงงมงายหรือเขลา เป็นคนที่ คิดอะไรไม่ค่อยเป็นมองอะไรไม่ค่อยออก เป็นคนที่ เชื่อเหลวไหลงมงายได้ง่าย และต่อไปก็เป็น จริตที่สี่ ก็คือศรัทธาจริตเป็นพวกที่เชื่อง่ายเห็นอะไรก็มักจะซาบซึ้งใจนะ เห็นลักษณะอะไรที่ดีงาม แม้เล็กๆน้อยๆใจก็ไปจับที่จุดนั้นเกิดความซาบซึ้ง เกิดความพอใจมีศรัทธาได้ง่ายก็เชื่อง่ายไป ต่อไปก็เป็นพวกพุทธิจริตเป็นพวกที่ เอาปัญญาเป็นหลักคือมีลักษณะพื้นจิตใจไปในทางที่ชอบคิดพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยปัญญา แล้วก็พวกสุดท้ายก็วิตกจริต มีลักษณะพื้นจิตใจเป็นคนที่คิดอะไร จับจดฟุ้งซ่าน คิดไม่เป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนลงไป อันนี้ก็เป็นลักษณะจิตใจคนต่างๆซึ่งถ้าต้องการรายละเอียดก็ท่านก็มีหนังสือที่อธิบาย เช่นว่าวิธีสังเกตว่าคนไหนมีจริตไหน หรือมีจริตไหนปนกันจริตไหนแรงจริตไหนเป็นหลักอะไรเป็นต้น อันนี้ในที่นี้ก็เพียงทราบเป็นแนวไว้ว่าสาระสำคัญก็คือการที่ว่าโดยปกติแล้ว กรรมฐานที่จะเอาไปกำหนดนั้นถ้าถูกกับจริตก็จะได้ผลดีอาจารย์ท่านก็จะให้กรรมฐานให้เหมาะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าท่าน มีประสบการณ์เฉพาะมีความถนัดอย่างเดียวท่านก็ให้สิ่งที่ท่านถนัดอันนี้เราก็รู้ไว้ว่าเอออาจจะถูกกับจริตของเราหรือไม่ถูกก็ได้ ซึ่งกรรมฐานไหนจะถูกกับจริตไหนนี่ก็มีรายละเอียดมากไปอีกอาตมาจะไม่กล่าวในที่นี้คือในที่นี้ก็ควรรู้ไว้ เป็นเพียงหลักการสำคัญสำคัญเท่านั้น แล้วก็เรื่องการให้กรรมฐานที่ถูกกับจริตนี้ก็ เป็น เรื่องสำหรับการเจริญสมถะ คือการที่เจริญ ภาวนาโดยมุ่งสมาธิ เป็นสำคัญ สำหรับการเจริญวิปัสสนานั้นก็ มีแนวปฏิบัติที่ ไม่ต้อง มาห่วงเกี่ยวกับเรื่องจริตนี้มากมาย อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ควรทราบในเบื้องต้น เป็นเรื่องถึงการแต่รวมแล้วก็คือการที่ไปรับกรรมฐาน ถ้าเป็นสมถะก็ท่านก็ให้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่สิบอย่าง อย่างที่นิยมในปัจจุบันนี้ก็ให้อานาปานสติกำหนดลมหายใจจนกระทั่งว่าเป็นกรรมฐานที่สากลซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆกรรมฐานอานาปานสตินี้ เป็นสิ่งที่สะดวกเพราะว่าอารมณ์ที่จะกำหนดคือลมหายใจมีกันอยู่ทุกคนแล้วไม่ต้องไปตระเตรียมอะไรนึกจะกำหนดเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นกรรมฐานที่อาจจะเหมาะกับจริตแบบชะงัดลงไป สำหรับทุกๆจริตก็เป็นกรรมฐานที่ค่อนข้างสากลคือค่อนข้างว่าใช้ได้เป็นแบบยาครอบจักรวาล แม้ว่าจะไม่ชะงัด เต็มที่ ทีนี้ ก็เป็นอันว่านิยมในปัจจุบันเนี่ยก็นิยมอานาปานสติซึ่งเป็นเพียงข้อหนึ่งในบรรดากรรมฐานสี่สิบอย่าง นี้ในที่นี้อาตมาจะยังไม่พูดถึงเพราะเรายังมีหัวข้อที่จะพูดกันต่อไป ในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องกรรมฐานเหล่านี้ ก็รวมความว่าก็รับกรรมฐานจากพระอาจารย์ ว่าอาจารย์ก็ให้กรรมฐานนี้แล้วให้ไปกำหนดอย่างนี้อย่างนี้เรียนจากท่านไป ถ้าเป็นวิปัสสนาก็ท่านก็จะบอกวิธีกำหนดใช่ไหมให้เจริญสติปัฏฐาน ให้ใช้สติกำหนดอารมณ์ปัจจุบันอย่างไรอย่างไร ก็เป็นอันว่าเรียนกรรมฐานจากพระอาจารย์ก็นี่เป็นข้อที่สอง ต่อไปก็เมื่อเรียนกรรมฐานแล้วก็เลือกหาที่สัปปายะ ที่ที่จะปฏิบัตินั่นเองซึ่งเป็นที่ที่เหมาะ บางทีพระอาจารย์นั้นท่านก็จัดไว้ให้เสร็จแล้วเพราะว่าถ้าเป็นสำนักปฏิบัติที่จัดกิจการมาเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็มีที่ปฏิบัติให้ด้วยจัดสถานที่ให้เหมาะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่ว่าเลือกหาที่เป็นสัปปายะที่เหมาะอะไรเนี่ย ก็กลายเป็นว่าพอไปหาพระอาจารย์ก็ได้ข้อนี้ไปด้วยเลยไม่ต้องว่าไปรับกรรมฐานแล้วแล้วไปหาที่ปฏิบัติอีกทีหนึ่งก็ได้ทีเดียวทั้งสองอย่างข้อที่สองเข้าหากัลยาณมิตรหรือว่าอาจารย์กรรมฐานรับกรรมฐานก็ข้อสาม เลือกหาที่ปฏิบัติที่เหมาะก็เลยต่อเนื่องกันไปได้เลย